สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซตคำสั่ง บอทนะครับคาสิโนนะครับ เป็นคำสั่งถือเงินสูงสุดในตัวได้เท่าไหร่ และเงินสูงสุดในแบงค์ได้เท่าไหร่ และ เงินเริ่มต้นของคนที่ได้รับยศคาสิโนได้ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ เงิน รับเงินรายวันของแต่ละยศด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตค่าเงินเริ่มต้นก่อนนะครับคำสั่งแรกนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งนี้นะครับ ให้เราปรับจำนวนเงินเริ่มต้นของเราว่าเราจะเอาเท่าไหร่สมมติว่าผมต้องการที่ 50,000 ผมก็ปรับเป็น 50,000 ปุ๊บผมก็จะเซตไปเลยเห็นไหม เห็นไหม แต่ผมจะทำที่ดิสนี้นะครับ ผมจะเซตเป็น 50,000 50,000 อันนี้ปุ๊บ จากนั้น สักครู่นะครับ มาต่อเลยครับ จากนั้นนะครับเป็นการจำกัดเงินในธนาคารของเรานะครับ ก็จะเป็นคำสั่งตัวนี้ครับ สมมติว่าผมต้องการในธนาคารสูงสุดอยู่ที่ 10 ล้านปุ๊บ สูงสุด 10 ล้าน ผมก็จะกดคำสั่งนี้ไป อันนี้คือ cash นะครับ อันนี้คือคำสั่งในเงินในตัวนะครับ เป็น cash เงินในตัวนะครับ ให้เรากด enter ไปครับปุ๊บ มันก็จะปรับเห็นไหมครับ เงินในตัวถือสูงสุดได้ 10 ล้านนะครับ แล้วจากนั้นถ้าเราต้องการให้ในแบงก์อยู่ในที่ 10 ล้าน แล้วก็ปรับเป็นแบงก์เหมือนกัน B B A N K แบงก์ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง การทำยศนะครับ โอ้ย Garena เด้งจังวะ Garena เนี่ย ต่อไปคำสั่งการ add ยศ เขาเรียกว่า เป็นการ add ยศรับเงินรายวัน สมมุติว่าผมต้องการปุ๊บ เห็นไหมครับ สมมติว่าผมต้องการเป็นยศ add ไปเดี๋ยวสักครู่นะ add ผู้มาเยือนเป็นคาสิโนแล้วกัน คาสิโนปุ๊บ มันสามารถปรับเป็นแบงค์ตรงนี้สามารถปรับเป็นแบงค์เป็น cash ได้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมแบงค์ก็คือธนาคาร cash ก็คือเงินในตัว นะครับ แล้วเราสามารถปรับ cooldown ได้ด้วยว่า จะเป็น5ชั่วโมงหรือจะเป็น1วัน ถ้าเป็น1วันก็ปรับ1 day อะ day ปุ๊บ1 day day ปุ๊บ อันนี้คือรับเงินรายวันนะครับ รับเงินรายวันได้ทีเท่าไหร่อ่ะ สมมติว่าผมต้องการปรับเป็น 6,000 20,000ละการปรับเป็น 20,000 ปุ๊บ ผมก็จะปรับเป็นเงินเป็นการรับเงินเข้า cash เข้าคือเข้าในตัวของเรานะครับ ไม่ใช่ในธนาคารนะ ปุ๊บผมก็จะกด enter ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ1 day อ่ะ ต่อไปก็จะถ้าผมต้องการที่จะเซตคำสั่งเป็นใส่แบงก์ก็คือผมเปลี่ยนจาก cash เป็นแบงก์เห็นไหมครับ B A N K B A N K bank ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันตามจริงมันไม่มีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไงอะแต่ยศคาสิโนเนี่ย การใช้คำสั่ง เดี๋ยวนะ ผมดูให้สักครู่นะ ผมก็ลืมแล้วรับเงินรายวันปุ๊บ จะเป็นคำสั่งตัวนี้นะครับสมมติว่าคุณต้องการรับเงินรายวันปุ๊บคุณพิมพ์คำสั่งนี้ไปเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ คุณจะได้ทั้งแบงค์ทั้ง cash เลย แต่ถ้าคุณแบบเขาเรียกไงอ่ะ ผมอยากให้คุณเซตก็คือเซตอันเดียวพอให้คุณเลือกเอาระหว่างแบงค์กับ cash ถ้าคุณเซตทั้งสองมันก็จะเด้งเข้าทั้งสองเลยก็คือแบงค์20,000 cash 20,000เห็นไหม มันจะได้เงิน อ่ะ ต่อไปก็ เรากดไปหนึ่งปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ยผมจะลองคำสั่งนี้ดู เพราะว่าผมไม่เคยลองคำสั่งนี้เหมือนกัน อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ อันนี้ถือว่าผมเข้าใจถูกแล้วก็คือ ถ้าเราพิมพ์คำสั่งนี้ไปปุ๊บ มันจะรับเงินของเราทั้งแบงค์ทั้ง cash นะครับ อ่ะ วิธีการลบเงินออกจากแบงค์ทำยังไง ผมจะเซตเป็นแบบนี้นะ สักครู่นะ
ก็มาคุยกันกับสำนักข่าวไทยนะครับ และแน่นอนในประเด็นใหญ่เราติดตามเรื่องของน้องเทนนิสใน Big Story ครับ
ผมจะทำเป็นคำสั่งนี้นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยเลขตรงนี้เลยที่มีอยู่ ผมต้องการให้แบงค์ออก ผมก็จะใส่เว้นวรรคเป็น enter 2 ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม แล้วคราวนี้เรามาเช็คใหม่ มาเช็คกันว่าเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะรายได้ยศที่มีรายได้นะ ตอนนี้มีอะไรบ้างด้วยคำสั่งนี้ เห็นไหมครับ จะมีคาสิโนอย่างเดียว เห็นไหมยศเดียวที่จะได้รับเงินถ้าไม่มีพรีเมียมมันจะสามารถเซตได้แค่ 15 ยศเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเรามีพรีเมียมมันจะได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องลองไปศึกษากันเอาเองนะครับ ขอบคุณครับ